แตงกวามีกอง ใช้ไปเถอะ
แพงโอ้ยสาวผู้ใดมาแล้ว
จะต้องเห็นนอกว่ะ
แพงโอ้ยสาวผู้ใดมาแล้วมาเอานิ้วน้ำมันไว้ มาเอานิ้วเด้อไปวาง ละว่าเด้อแค่ข้าง บ่มีใดเจ้าเฮ็ดแนวอายโอ้ย
โตเมื่อกี้นี่คือแบบ
แพงโอ้ยละว่า10นางปีลำละว่าสาวน้อปีลำ บ่เห็นลานทองคำมายาวลานกี่กว่าพระว่าก็ขึ้นเขาสร้างเห็นเจ้าเพียงเถื่อเดียวอายโอ้ย อายเอ้ย
มาตากปลามันมาแล้ว แก
แพงโอ้ยขันมามาน้อมือนี่ แพงโอ้ยขันมามาน้อมือนี่ มาเอานิ้วนะมันไม่ มาเอานิ้วน้อไปวาง ไม่ว่าได้น้อขี้ข้าน บ่มีใดเจ้าเฮ็ดแนวอายโอ้ย อายเอ้ย แพงโอ้ยดึกกะดึกนอมาแล้ว ยามนอนเขากาจนกันทั้งหลายคนจนโศกกันตัวน้องจนอยากนอนอายโอ้ย อายเอ้ย แพงโอ้ยตกมาเดือนหน้าสามคอย ลมวอยโนนาวีตกมาเดือนหน้าสี่คอยคันคอยอายแห่งบ่มา อายโอ้ย อายเอ้ย แพงโอ้ยให้เที่ยวมาเล่น ลำพูไตมันมวนได้เด้อ มาเด้อให้เราเที่ยวละมาเล่น ลำพูไตมันมวนเสือในหนังหน้าทั้งหน้า คันลำนอกสีนังลัง ค่ายลามลามคนงามงามน้องอยู่ ย ไอ้เอ้ย แพงเอ้ยอาสาจันเดใจคม ว่ามีพุงเลี้ยงลูกใหญ่ อาสาจันใจโกมี กันกินน้ำเดียวว่าเป็น อายโอ้ย อายเอ้ย แพงเอ้ย แพงเอ้ยวาสนาโนของคอย คันลอยลมไปคือวาวคันว่าเสือกขาดเดียวอาศัยตั้งต่อลมอายโอ้ย อายเอ้ย แพงเอ้ยไปที่เมืองลำนองกุศมานคำกำบ้านอยู่ไปบ่ แพงเอ้ยขันมาเมื่อนาดังกำพระดินดำน้ำซึม เมื่อบังฟ้ากุมบอนท่านคือแค่แกงหาง เมื่อบังฟ้าน้ำบอน ฟังเสียงฟ้าลันคืออังจิกกะจันห้องคันดังกองเข้าใส่หู อายโอ้ย อายเอ้ย เพียงเอ้ยขันที่เมื่อน้ำนอง เมื่อว่าหนทางมีโนหลายเส้น ซอยโอ้ยโดเลือกไต ท่านมาเมื่อนอดเลว ต้นไม่มีโนหลายต้น ให้สายอายเลือกสมอายโอ้ย อายเอ้ย เพียงโอ้ยจังว่าตีทะแลงลม กินมังยมมันมือลาตากินมะขามบดมือลาต้นทั้งของสมเป็นบ่มี อายโอ้ย อายเอ้ย เพียงโอ้ยเจ้าเด็ดตีทะแลงลม ลงไอ้ลมน้ำเข้ามา ป้าบ่มีโนดีดี ยังเที่ยวตั้งแต่ต่องมอายโอ้ย อายเอ้ย เพียงโอ้ยหันมาคือนาวายเกี่ยวเพิ่นว่ เครือนอคุณแก้วเครือคุณกันยังเนา พระว่าเครือนอวายเกี่ยวพระเครือวายกันยังเนา มันมาสู้นอเต้านองนั่งไหลทิมตั้งแต่นานอายโอ้ย อายเอ้ย แพงโอ้ยที่เมื่อนำนอง เมื่อนำมาลำบองพันค่ารถบอยเสีย พันค่าเรือบอยจ้าง นางที่ตายน่ะเป็นสางเอละวะนอเจ้าเขียวพระว่ากันนักขี่สางสีพาจ้างขี่รถเมื่ออายโอ้ย อายเอ้ย แพงอ้อยให้พันดีเสดอเจ้า ดีมือนี้นอจังเธอ ดีมือมันบ่แม่นเด้อแม่เด้อ แม่เอ้ยคันว่าเอ็ดโดไปแล้วมันกินเหล้าตกท้องหามันกินปลาตกท้องหน่อยพี่ปันแต่งแพงปากตุงมันความเจ็บอยู่ปลายไม่ มันความพยาสุมี อายโอ้ย อายเอ้ย แพงอ้อย แพงอ้อยนางมาน้อยเจ้า แพงอ้อยพอแต่เลี้ยวในหน้า สั่งมาเงาหลากว่าเก่า สู้บ่ทันตายป่าเจ้า สั่งเงาเทป่าพี่สายอายโอ้ย แพงอ้อยให้พันดีเสดอเจ้า ดีมือนี้เนาะจังเธอ ดีมือมันบ่แม่นบ่ได้ตกน้ำตำต้อย ตั้งเป็นน้อยเพิ่นผู้ใด อายโอ้ย อาย แพงอ้อย แพงอ้อยนางนี่มาโนรังกำ ทะเลทิมนาเวียงจันทน์เขตผู้เขียวนาผู้เวียงหมู่กระแตอินอม แพงอ้อยให้พันดีเสดอลา ไว้ว่าบอกก้อยนี่ยาสุไปนำเขีย ยาสุนีนำเพิ่น กลับมาเลี้ยงลูกน้ อย ลุงใหญ่ทันกัน งานนานคนละเส้น ตาเป็นคนละหน่วย มากินข้าวห่มผ้า มากินปลาเน่าถ้วย มากินกล้วยห่มปี อายโอ้ย อายเอ้ย เพียงโอ้ย มาโจโนโจไว้ ยกกาหนูไว้สากล มันโตนเด้อบัดละ เพียงโอ้ย กันมาโจนะโจไว้ ยกกาหนูไว้สากล มันมีโตนเด้อบัดละ ยังมาพอให้พร้อมกัน อายโอ้ย อายเอ้ย
ลาเป็นตะหึงเป็นละหอกละหอยเป็นตั้งแต่โดน ตุเจ้าบ่ได้ไปเบิ่งทางใดบ่ แต่กี้แต่เก่าหูบ่ เพิ่นบ่ได้ไปเบิ่งสิใดบ่ เป็นแต่เหิง เป็นแต่เหิง เพิ่นน่ะถือคือบ่ถือ อันนี้ลา